ปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันของศึกกอล์ฟ PGA ทัวร์แซนเดอร์สันฟาร์มครับปรากฏว่าคนที่เป็นผู้นำในวันที่ 2 เป็นโปรรุกกี้ของศึก PGA ทัวร์เกสัน เมอร์เร่ครับ ศึกกอล์ฟ PGA ทัวร์รายการแซนเดอร์สันฟาร์มแชมเปี้ยนชิพที่สนามคันทรีคลับออฟแจ็กสันรัฐมิสซิสซิปปีประเทศสหรัฐอเมริกาชิงเงินรางวัลรวม 4,200,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 126 ล้านบาทการแข่งขันวันที่ 2 ปรากฏว่าคนที่ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวครับคือเกรย์สัน เมอร์เล่เป็นโปรหน้าใหม่เพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันในศึก PGA ทัวร์เป็นปีแรกนะครับผลงานวันนี้ 7 อันเดอร์พาร์สกอร์รวม 2 วัน 12 อันเดอร์พาร์ 132 นำหน้าผู้ตามอย่างเกรกโอเว่นโปรอังกฤษและซีมุสพาวเวอร์จากไอร์แลนด์อยู่ 2 สโตรกอันดับ 4 ร่วมตกเป็นของแบรนดอนฮาร์กี้โปรอเมริกันและเกรแฮมโดเลตจากแคนาดาที่มี 9 อันเดอร์พาร์ 135 ตามหลังผู้นำ 3 สโตรกครับส่วนอีกหนึ่งโปรเจ้าถิ่นเป็นผู้นำในวันแรกครับเควินสติลแมนผลงานตกลงไปครับตีเกิน 1 โอเวอร์พาร์สกอร์รวม 8 อันเดอร์พาร์หล่นมารั้งอันดับ 8 ร่วมครับ ก็เป็นการแข่งขันของศึกกอล์ฟ PGA ทัวร์วันนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่นักกอล์ฟนั้นอาจจะไม่ค่อยมีชื่อ no name พอสมควรครับเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นจะลงมาแข่งขันในรายการ HSBC ซึ่งเป็นรายการใหญ่ในช่วงต้นฤดูกาลของ
ค่ะ
2017 ของศึกกอล์ฟ PGA ทัวร์ครับนี่คือทั้งหมดของข่าวกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับคุณอาชวินคุณสุภวรรณครับ
ค่ะ